ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ นำนะครับ ธนบัตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ชนิด 1 บาทนะครับ เป็นธนบัตรนะครับ ในหมวดตัวอักษรทีนะครับ ลายเซ็นจะเป็นของ สุนทรนะครับ กับป่วยนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่า ลายเซ็น2ลายเซ็นนี้นะครับ จะมีราคาสูงนะครับ ถ้าสภาพนะครับ แบบสภาพ ดีๆเนียนๆนะครับ ก็จะมีราคาสูงนะครับ อันนี้ก็สภาพนะครับ ผมได้มาในสภาพที่เกือบขาดนะครับ แต่ก็รับรองครับเป็นของแท้นะครับ ดูนะครับลายน้ำนะครับ รูปพระบรมรูปนะครับ ในหลวงนะครับ ลายน้ำสีแดงเลยนะครับ ครับ ไม่ต้องดูอะไรมากนะครับ ซึ่งนะครับ สาเหตุที่ธนบัตรฉบับนี้นะครับ เกิด การชำรุดฉีกขาดนะครับ แต่ว่าผมก็ นำเคลือบพลาสติกเก็บไว้อย่างดีนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เป็นธนบัตรแบงค์เดียวกันแน่นอนนะครับ ครับ ครับ คือ เพิ่ง นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับ เขาคิดดูเอาครับว่าจนเจ้าของเดิมเขา นึกว่าไม่ใช่เงินนะครับ ผมก็เลยขอซื้อต่อเข้ามาในราคา ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ที่ จากสาเหตุที่คิดว่าที่ผมซื้อเก็บไว้ก็เพราะว่ามันแปลกตรงที่ ท่านดูนะครับ หมวดตัวเลขนะครับ ตัวเลขนะครับ ตัว T 4 ถ้าฝั่งเลขอาราบิกนะครับ จะเป็น T นะครับ T 470นะครับ T 470813476นะ ทีนี้ท่านลองมาดูฝั่งตัวเลขไทยนะครับ ไม่ลีลาไม่อ้อมค้อมนะครับ T 470นะครับ 813318นะครับ ท่านเห็นหรือยังครับ นี่นะครับ แต่เมื่อมาตรวจลายน้ำตรวจอะไรทุกอย่างแล้วนะครับ ปรากฏว่า เป็นธนบัตรจริงนะครับ ผมก็เลย อ๋อ ก็เลยขอซื้อเขาเก็บไว้ดูนะครับ ดูเล่นนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับไม่ใช่เหมือนเหรียญพระเศียรตรง อย่างเหรียญพระเศียรตรงนี่เก๊แน่นอนครับ เยอะแยะครับผมซื้อเก็บไว้แบบธนบัตรแปลกๆนะครับแล้วก็เคลือบไว้อย่างดีนะครับ เยอะแยะนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ว่านี่ครับซื้อเก็บไว้ นะครับ มีแต่ธนบัตรแบบแปลกๆทั้งนั้นนะครับ ตัวเลขผิดตำหนิผิดจุดบ้าง มีไม่ครบบ้างนะครับแต่ผม ขอบอกครับผมไม่สนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับเก็บสะสมแล้วครับ สิ่งพวกนี้นะครับแต่ผมเก็บไว้นี่ก็คือ เก็บไว้ดูเล่นนะครับสนุกสนุก ไม่มีอะไรครับเพราะว่าขอซื้อเข้ามาแล้วก็ นำมา ใส่ เคลือบพลาสติกเก็บไว้นะครับเพื่อดูนะครับ ครับ แบงค์20นะครับ แต่ที่ผิดพลาด แบบเยอะที่สุดเนี่ยก็คือนี่นะครับธนบัตรชนิด1 บาทนี่ครับ นะครับผิดพลาดได้ไงผมก็ไม่รู้นะครับจาก813476ก็เป็น813318นะครับ ทีนี้ก็มาเห็นร้านมีร้านประกาศรับซื้อนะครับบอกว่าเราซื้อใบละ10,000เหมือนกัน เพื่อนๆสมาชิกคิดว่าจะมีร้านซื้อกล้าซื้อจริงไหมครับ ผมมีอยู่ 3-4 ใบเลยครับ ใบที่สมบูรณ์กว่านี้ก็มีนะครับ ตัวเลขผิดเหมือนกันแต่ส่วนมากจะผิดอยู่ในหมวดอักษรตัวทอทหารกับหมวดตัวทีนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็เป็นลายเซ็น ผู้ว่าการการคลังนะครับ สุนทรแล้วก็ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็คุณป่วยนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ครับ พวก แบงค์ประหลาดนะครับแต่ว่าเหรียญประหลาดไม่ยังผมไม่ ค่อยเก็บนะครับเพราะว่า อันนี้แบงค์ ที่เป็น รูปแบบที่แปลกๆนะที่ผมเก็บไว้ก็เพราะว่า เป็นแบงค์จริงนะครับเพราะว่าลายน้ำถูกต้องนะครับ แต่ถ้าพวกเหรียญที่เป็นพระเศียร จากพระเศียร กลับเป็นพระเศียรตรงนะครับ ดูแค่เนื้อก็รู้ว่าผิดแล้วนะครับ ดูแค่เนื้อโลหะผมก็รู้ว่าผิดแล้วนะครับ ไม่แนะนำนะครับไม่ต้อง อย่างถ้าพวก ธนบัตรพวก ที่ปั๊มผิดทำผิดอย่างนี้นะครับ นำไปแลกที่โรงกษาปณ์นะครับกรมธนารักษ์นะครับ เขาแลกคืนให้นะครับ เพราะว่าเขาดูที่ลายน้ำวัดความเก๊แท้ที่ลายน้ำนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกันกับเหรียญกระสาบนะครับ ถ้าเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนเนี่ยถ้าเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนแต่พระเศียรตรงเนี่ย เขาตีเก๊เลยนะครับ เก๊เลยนะครับ ถ้าเก๊แล้วเราไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ เก็บไว้ก็มีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับ ถึงจะเป็นพระเศียรตรงนะครับ แต่ถ้ากระสาบที่ระลึกเป็นพระเศียรกลับเขาก็ตีเก๊เลยนะครับ ไม่ต้องไปเก็บไว้นะครับ ไม่มีคุณค่าครับ อย่าไปเล่นมันเลยครับ ถ้าหน่วยงานของ ราชการ ที่รับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับเหรียญกระสาบเขาตีเก๊แล้วไม่ต้องไปเก็บ อันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆให้ดูนะครับ ผม จะเอาไว้แจกรางวัลดีไหมแจกรางวัล FC นะผู้ติดตามดีไหมครับ เอาไว้แจกตอน ช่องผม สักมียอดติดตามครบ 2,000 กันแล้วกันนะครับ 2,000 เดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับ ใครอยากได้ก็ แบงค์ ธนบัตรนะครับ ผมมีอยู่ประมาณ 40-50 ใบนะครับ ที่เป็น ธนบัตรที่แปลกนะครับ แต่เป็นธนบัตรจริงทั้งนั้นนะครับ มีลายน้ำอะไรถูกต้องนะครับไม่ของรัชกาล ที่ 8 รัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 นะครับ ให้เป็นของขวัญFC ผู้ติดตามดีกว่านะครับ ถ้ามียอดติดตามครบ 2,000 เมื่อไหร่นะอย่าลืม ทวงจากผมนะครับ เดี๋ยวผมจะ สุ่มแจกใครอยากได้ครับ ส่งที่อยู่มา 20 ท่านแรกเลยนะครับ ผมจะแจก ใครอยากได้แบงค์แบบไหนเดี๋ยวผม แจกให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำมา ฝากเพื่อนๆเป็นเรื่อง นะครับคลายเครียดนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับอะไรนะครับ ก็สวัสดีครับ